สวัสดีครับ ช่วงนี้เราก็มาถึงคำถามเหี้ยอะไรวะ นั่นแหละ เราจะถามเว็บกันนะครับว่า
แล้วว่าเลิกว่าเลิกว่าเลิก
คำถาม
ว่าเลิก
เฮ้ย กูไม่อยากเลิก <laughs> อ่ะปลาอะไรไม่มีสัมมาคารวะ
ปลาหัว
เหี้ย ปลาฉลาม
ทำไม
มันแดกสัตว์ทุกตัว ทุกตัวเลย มันก็เลยไม่มีสัมมาคารวะ
แค่นั้น โอ้
ขนมอะไรแดกไม่ได้
ขนมเทียน
เออว่ะ ก็แดกไม่ได้ แต่อันนี้มันเขาบอกว่าขนมเปียกปูนอ่ะ <laughs> เพื่ออะไร <laughs> อ่ะข้ามข้ามข้าม ใน1 ปีมีกี่วัน
365เฮ้ยอันนี้ผมจำได้
ผิด
เออ
มี7 วัน จันทร์ถึงอาทิตย์
อันนั้นเป็น เออกูไม่เถียง ไอ้เหี้ย
<laughs> ม้าอะไรสีแดง
ม้าอะไรสีแดง อันนี้รู้มะเขือเทศ
เฮ้ยเป็นไปได้ไงวะ
กูเห็นรูปอยู่
โอ้ไอ้เหี้ย เฮ้ย มึงหันไป
เดี๋ยว
คนอะไรเกิดในที่ลับ
ฮะ
คนอะไรเกิดในที่ลับ
ฮะ
ขนอะไรเกิดในที่ลับ
เฮ้ย เฮ้ยพี่ มันไม่ใช่ก็ได้นะ คนจะบ้าเนี่ยที่เรา
ไอสัตว์เนี่ยเรื่องเหี้ยเนี่ยรู้ดีจังนะมึงเนี่ย
คนจะบ้า
สัตว์อะไรห้ามอ่านหนังสือ
สัตว์นะฮะมันหนังสือแกะ เพราะแกะห้ามอ่านหนังสือโอ้มุกเก่าไปเล่นไปไปเล่นตรงนู้นไปไปมุกเก่า
เป็ดอะไร ทำสวน
ฮะ
เป็ดอะไรทำสวน
เป็ดอะไรทำสวน เป็ดทำสวน <laughs> เป็ดอะไร อันนี้ไม่รู้
เป็ดปักกิ่ง เป็ดปักกิ่งไงปักกิ่งปักกิ่งต้นไม้
โอ้ ลบเหอะคลิป แม่งโคตรไม่มีสาระไอ้คลิปเหี้ยเนี่ย
กัดแอปเปิ้ลหนึ่งคำเจอหนอนกี่ตัว น่ากลัวที่สุด
ฮะ ไอ้ก็
กัดแอปเปิ้ลหนึ่งคำเจอหนอนกี่ตัวน่ากลัวที่สุด
กัดแอปเปิลกี่คำเจอหนอนกี่ตัวน่ากลัวที่สุด เจอหนอนตัวเดียว เบีย
ผิด
เบีย
เจอหนอนครึ่งตัว
เออว่ะเออจริงจริงเออเออเออจริงจริงเฮ้ยแดกแล้ว
กูว่าแตกด้วย
ไอ้เหี้ย
ถ้าเจอเหรียญบาททำอย่างไร
ฮะ
ถ้าเจอเหรียญบาทต้องทำอย่างไร
เก็บดิ
แต่หาหมอ
เปียง
เหรียญบาท
โอ้ เรียบะไปออกประตูบ้านกูไปออกไปเลยผม ข้างในใจเรานะ
เฮ้ย วันนั้นไปกิน KFC มาเว้ย
ทำไม
ไก่เบ้อเร่อเลย
ทำไมคุ้ม
เปล่าแม่งมีแต่ชุดเกราะไอสัตว์ เฮ้ย
ไม่มีวัน
ดูดบุหรี่แล้วอ่ะได้เป็นครูเลยนะเว้ย
ครูอะไรอ่ะ
มีสิทธิ์เป็นมะเร็ง
คืออย่างวะ
<laughs> มีสิทธิ์เด้มีสิทธิ์เป็นมะเร็ง
มีสิทธิ์เป็นมะเร็ง คืออย่างไรวะ
ข้ามเว็บ
คิดไว้
จังหวัดอะไร เด็กดื้อเยอะที่สุด
มาโล
จังหวัดแม่ต้องสอน แม่ต้องสอน
<laughs> มันมีแต่ เออ แม่ห้องสอนไม่ใช่ว่าแม่ต้องสอน
<laughs>
ยิ่งอย่างไรเราขาดอะไรไปรู้สึก
เว็บ ประเทศไทยอ่ะมีอะไรไว้ครอบครอง
ประเทศไทยมีอะไรไว้ครอบครอง ประชาชน
เปล่า
อะไร
สะพาน
ยังไงอ๋อ
ครอบครอง
โอเคโอเค โอเคเข้าใจเข้าใจ get
เว็บ เว็บ
ฮะ
อาหารอีสานอะไรที่มีความเป็นห่วง
อาหารอีสาน ที่มีความเป็นห่วง ลาบก้อยวะ อะไรวะ
ซุปหน่อยไหม
ซุปฮะ
ซุปหน่อไม้
ซุปหน่อไม้
ก็เป็นซุปหน่อยไหม
อ๋อ ซุปหน่อยไหม
เออ
โอ้ ไปไปเลยพูดไปไป
เว็บ ตึกอะไรอยู่ใต้ทะเล
ฮะ
ตึกอะไรอยู่ใต้ทะเล
ตึกประแมท
เฮ้ยรู้ได้ไงวะ
<laughs> ร้านกูถาม
เว็บ
ฮะ
มันก่อนไปเซเว่นเส้นมา
ทำไมวะ
โคตรน่ากินเลย
ไอติมอ่ะ
เปล่า พนักงาน ทำไมยิ้มอย่างนั้น
<laughs>
แพ้อะไร นิสัยไม่ดี
แพะแพะดำ
ผิด
แพะอะไร
แพ้รับผ่าน
ฮะ แพะรับพัน
แพ้แล้วผ่าน
อ๋อ <laughs> โอ้
เว็บทำไมหน้าคล้ายจังวะ
ฮะ ใครวะ
คล้ายคนข้างบ้านกูอะ
เฮ้ย
เว็บ
ฮะ
รู้ไหมฤดูอะไรอ่ะพูดเพราะ
ฤดูอะไรวะ
ฤดูร้อน
ยังไง
ร้อนจ้า
คุย
เว็บ
หึ
วันนี้กลัวเลย
ทำไมวะ
ฝนตกแรงมาก
ฟ้าร้อง
เปล่าฝนตกแรงนี่แหละ
เอา <laughs> แค่ฝนตกแรงนะมึงกลัวแล้วโอ้
เว็บ
ฮะ
วันก่อนเว้ย
ทำไม
เดินเข้าวัดอะกูนี่แสบตาเลย
ทำไมวะ
พระเดินผ่านแสงแดด
เล่นพระเลยเหรอ
<laughs> วันก่อนเว้ย
อะไรอีกเหรอ
กินข้าวอยู่นี่ขมเลย
ทำไมอ่ะ
เจอผักขม
แค่นี้ อย่าเล่นกับใครนะมุกเนี่ยเลิกเลยนะลบทิ้ง
เว็บ มันก่อนเว้ย
อะไรอีกอะไรอีกเออว่า
ไม่มีอะไร
ฮะ
ไม่มีอะไร
กูสาดด้วยน้ำ
ข้าวอะไรกินแล้วไม่อ้วนนะเว็บ
ข้าวอะไรกินแล้วไม่อ้วน
ข้าวหกหมด สัตว์อะไรเดี๋ยวมาเดี๋ยวไป
นก แรด กระทิงเสือแมวหมา
ผิด
อะไร
ค้างคาว ไปละไอสัตว์
เหี้ย คำด่าเจ้าวิลเลียเหรอใช่แตกหน้ากากอะ
เอาละครับก็จบไปแล้วกับมุกที่ ไม่น่าเล่นเลยเฮ้ยมึงอย่าเพิ่งกวน <laughs> ก็ มันก็เป็นมุกที่ไม่น่าเล่นจริงๆแหละครับแต่ เวลาว่างพวกผมก็นั่นแหละนั่งเล่นไปแล้วก็
นะ
คุยมุกกันไปอย่างนี้แหละครับมันเรื่องปกติอยู่ว่าผมเฮฮาตลอด
แหละ แหละ
หลาอะไรของมึง <laughs> อยู่นี่ในห้องนี้ไม่มีเงียบครับเชื่อดิไม่มีเงียบเลย
เออวันวันคนน่ารำคาญ
ถ้าเงียบหน่อยนึงเนี่ย <laughs> คือตอนนั้นผมไม่อยู่
ไม่ใช่
ไม่หาเรื่องกวนก็หาเรื่องแกล้งนะครับก็นิสัยผมก็เป็นอย่างนี้นะครับ
นะ
ก็จบไปแล้วนะครับกับช่วง คำถาม อะไรวะนั่นแหละ
ไอ้เหี้ยชื่อช่วง ไม่น่าจะมีคนดูไอ้เหี้ยชื่อช่วง
เออจ้างวัน <laughs> เอออย่างน้อยก็อยากให้รู้ไงว่าวันๆเราทำอะไรไงแบบ อยู่เงี้ยเราอาจคนอื่นอาจจะคิดว่าเราเงียบไม่เฮฮาแบบอยู่แบบเศร้าหงอยอะไรเงี้ย
เศร้าหงอยไอ้เหี้ยใช่ไหมเศร้าหงอย
เออ เรานี่เฮฮาตลอด
เศร้าหงอยนะฮะเราต้องเศร้าหงอยอย่างเดียว
<laughs> เราเฮฮาตลอด
ไม่ฮะเราต้
ไม่มีหรอกไอ้สัตว์อยู่เงียบๆเนี่ย งานจะไม่เสร็จเพราะกูนี่แหละงานไอ้เว็บไม่เสร็จก็เพราะกูด้วยนะ
องเศร้าหงอยฮะ
<laughs> เอ้ยอย่าด่าพี่นะพี่แค่อยากให้เขาอารมณ์ดีบ้างเออไม่อยากหัวร้อน
แหละกูอารมณ์ดีอยู่แล้ว
<laughs> งั้นก็จบไปแล้วครับขอบคุณที่ดูกันนะครับ
เออ มึงรู้ไหม